Sook Sj จะพาไป บ้านเทิดไทย ตรงนี้เขาเรียกว่าอย่างก็สามแยกอีเกาะ บ้านเทิดไทย เลย แสงตะวันสอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเดินตลาด บ้านเทิดไทย ตลาดเช้า ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเช้า เราต้องไปเดินดูก่อนนะคะว่า เขาขายอะไรกันที่ไหนยังไงข้าวลำฟืน
ค่ะ
ลำพูนเหรอครับ
อืม
อันนี้เราทำจากข้าว
อันนี้มันเดินถึงสุดนั่นเลยปะคะ
เดินได้ค่ะ
เดินเนาะ
มีมีตู้เอทีเอ็มไหมครับแถวนี้
วันนี้วันนี้ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่หน้าเซเว่นค่ะ ไปซอยเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไป
ขอบคุณดูก่อน โอ้บักกล้วยนี่ ใหญ่ขนาด รากชู เขาสนใจ เดี๋ยวเขาจะซื้อรากชู
อืม
เออ ไม่เคยกิน แต่เคยเห็นในคลิปว่า เวลาใส่กับข้าวก็ใส่รากชูนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาด ตลาดอะไรนะ ตลาดเทิดไทยเหรอ อ๋อ ข้าวซอย อันนี้มันคือข้าวอะไรนะ
เอาอะไรคะ
อันนี้
มีก้น
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวอย่างก็
เอาอะไรเข้ามา
อ๋อ อืม อันนี้เป็นห้องข้าวอย่างเจ้า
เขาอยากพูดอ่ะ
อ๋อ
เขาสอนน้าอ้อยอ่ะ
อ๋อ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 แล้วนี่เหรอเจ้า
นี่ภาษาอะไรนี่สาวน้าอ้อยนะ
ผสมน้ำอ้อย
อ่า
แล้วนี่เหรอเจ้า
นี่ขนมปูอ่ะ
อ๋อเหรอ
ข้าวหมาเนี่ย
ข้าวหมา
เออ
อ๋อ เราอยากซื้อชิมดูไม่เคยกิน อันเนี้ย อันนี้กี่บาทเจ้า
ข้าวผสมน้ำอ้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบ อันนี้ อันนี้บ่ใส่อย่างไรกะคะ ถ้าถ้า
ค่ะ
ถ้าเอาสองอย่างผสมกันยี่สิบนี้ได้ไหมคะเออ
ได้ค่ะอะไร
อยาก อยากกินตึงสองอย่างอ่ะเจ้า
มาของเสียจัง
อ่า
วิวควางต้องชี้คนนั้นก็ได้ตัว
โอ้
嗯，工业
นี้หรอ
คนไม่เยอะเนาะหรือว่าเรามาสาย
是从这个
บ่สาย
个老兵当学，
ไม่สายเนาะ
ข้าวสวยจังเลย
ข้าวยงหวย อีกแล้วข้าวอะไรนะ
เขาอยากคู่
เออ ข้าวยา
เขาอยากคู่ค่ะ
ข้าวยาคุ
ใครใหญ่อะเขาอยากคู่
เอากล่องเดียวเลย
อ๋อ กล่องเดียวค่ะ ชิมดู เดี๋ยวจะได้กินหลายๆอย่างค่ะยาย
เมื่อวาน
อันนี้ อันนี้ถุงเท่าไหร่เจ้า
เออมัน ถุงละสิบบาท
สิบบาทที่นี่ถูกๆอ่ะ
ลองลองชิมดู
เออ
อันนี้ไปต้มใส่ไข่นะอร่อยที่สุดเลยใส่น้ำตาล
เอาเอา
กินอย่างนี้ก็ได้
หน่อยอ่ะ
เอาเหรอ ต้มใส่ไข่นี่นะ
เออ เออ
อร่อยกันที่
เออนี่ก็ได้
ตรงเสาไข่ก็ได้กินอย่างนี้ก็ได้
กินอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ที่อื่นได้ไข่เพียงที่นี่ถูก
อ่ะ เอาสองถุงก็ได้ค่ะยาย
เอาฉีกท้องดีกว่า
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะ มีจันอื่นต้องกินอีกนะเออเยอะสี่สิบเนาะ
เอาเลย
ใช่ไหม
สี่สิบ
ต่อ ค่ะ มันเป็นอะไร นี่ไงนี่เป็นข้าวลำฟืน หอมดอง มาจ้ามาจ้า ใช่อันนี้เป็นพวกทอด อืมโอ้นี่มีอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรกับข้าวเช้า อืม มีข้าวเช้า อะไรอะ ข้าวต้มเหรอ น่าจะเป็นข้าวต้มอันนี้ผักเราเดินดูทั่วๆกัน บ่เคยหัน
เห็ดพัง
โอ้เฮ็ดหยังก็เจ้า
เห็ดพัง
เออเนาะตั้งลุ่มบ่มี บ่เคยหัน
เออ
<laughs> เฮ็ดฟาง รากชู นี่ เออ ขายจะได้เจ้า
ชุดเรียนยี่สิบบาทค่ะสิบสองชิ้น
เอาชุดหนึ่ง จะลองชิมอ๋อ มียาวแค่นี้อันนี้เรามาสายหรือว่า
วันนี้มีหลายตลาดอะค่ะ
อ๋อมีหลายตลาด
ก็เลย ค่ะ
ก็เลยคนก็เลยน้อย
คนก็เลยน้อยไปในหนึ่งที่หนึ่งนิดหนึ่ง
ข้าวหลามฟืนอันนี้อะไรทอดนี่
วันนี้หอมแดงค่ะ
อืม เอานี่สิบบาทได้ไหมจังหวัดนี่หากินไม่ได้เลยนะ อืมไป นี่ไงอันนี้มันรากอะไรหาลุงสุก ทำไมมันใหญ่จัง แม่ค้าจ๋านี่รากอะไรเจ้า
อันนี้ตังกุยค่ะ
ตังกุย
ค่ะตังกุยสมุนไพรค่ะ
อ่ะเราเอาไป ค่ะ เอาไปอะไรนะตุ๋นยาตุ๋นไข่ไก่อะไรนั่นใช่ไหม
ต้มใช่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 
ต้นมันเป็นจะไดนี่แม่ค้า
ต้นมันก็ จะบอกยังไงล่ะ มันไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบนะ
บอก อะไรอันนี้มัดกี่บาทเจ้า
ห้าสิบบาทค่ะ
มัดใหญ่มัดเล็กนี่ราคาเท่าเดียวกันแต่
ค่ะ
เอาลองแล้วรากชูนี่เหรอ
ลาชู ลาชูนี่มายี่สิบบาทค่ะ
เคยเห็นแต่ในคลิปไงก็เลยอยากลองดู
ใช่ค่ะ ลาชูนี่ของดอย
ตังกุย เราไปใส่ตู้เย็นไว้ได้ไหม
ใส่ได้ค่ะ
อืม แม่ค้ากำลังจะตั้งแผงค่ะ เอานี้ค่ะ
พอแล้วเหรอคะ
สตังค์ไม่ได้ขนมากะ
อ๋อโอนได้พัฒนาแล้วค่ะ
โอนเอาสิน้อง
อ๋อ
ร้อยสิบบาทจ้า
ร้อยสิบบาท
แม่ค้าสวยลูกค้าสวยจังเลยนะ
ขอบคุณค่ะร้อยสิบบาท
จ้า อันนี้ก็ ของย่อของตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะมาอย่างนี้ ค่ะ
อ๋อ อ่ะงั้นเอายอดมันด้วยยอดมันได้กี่บาท
ยอด มาละสิบบาทเองค่ะ สวยด้วยขายถูก
ถ้าเราเอาไปทำอะไรกิน
อันนี้เอาไปผัดค่ะผัดกับหมูไก่หรือว่าไข่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ผัดง่ายๆเองเราผัดหมูเสร็จ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ตัดเป็นตอนล้างเสร็จแล้วก็ผัดแป๊บเดียวนะคะมันกรอบๆอร่อย
แล้วเนี่ยต้นนี้ต้นหยัง
อันนี้ต้นนี้อันนี้เขาเรียกว่าโอซุนค่ะโอซุน
เอาไปทำอะไรกิน
อันนี้เอาไปเหมือนสลัดค่ะมันออกจากผง ชื่นชื่นชื่นใจเกาหลี ค่ะ
งั้นถ้าโอนได้เราเอา
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
เอา
โอนได้ค่ะ ค่ะเอานี่สองมัดเหรอคะ
เออแถมอันนี้ให้มาเป็น เป็นกี่บาทละ
อันนี้แถมไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
มันแพงอะค่ะกำไรนิดหน่อยเอง
เอาอ่ะนับนับใหม่กี่บาท
ค่ะ เมื่อกี้ร้อยสิบบาทใช่ไหมคะเพิ่มอีกยี่สิบเป็นร้อยสามสิบ
เออ
ร้อยสามสิบบวกห้าสิบเป็นร้อยแปดสิบ
แปดสิบอ่ะให้มันสองร้อยอ่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วเคย
อันนี้อันนี้มีนี่ที่บ้านมีเยอะ
ทานอันนี้ไหมคะ เอาละคะ แต่ว่าจะให้ชิมสักมัดหนึ่ง ร้อยแปดสิบเอาอะไรอีกยี่สิบบาทคะ
เอารากชูไหม
น่าชูอีกมัดหนึ่งใช่ไหมคะ
เจ้า
ค่ะ ทำไมสวยเนาะเนี่ย
เอาสวยๆเหมือนแม่ค้าน่ะ
ค่ะเอาสวยๆเหมือนลูกค้านะ เดี๋ยวเปลี่ยนถุงใหญ่ให้ค่ะ
มา มาบนดอยแล้วเหมาผัก
แล้วอันนี้เคยทานไหมคะ
อันนั้นเคยค่ะ แต่ที่ไม่เคยก็คือไอ้นั่นน่ะรากชูนะคะ
ราชูอย่างเดียว
แล้วรากชูล่ะคะเดี๋ยวขอขอวิธีทำรากชูก่อน รากชู
ราชูเนี่ย อ่าเราไปล้างเวลาเราล้างอ่ะเวลาเราล้างก็ต้องตัดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เอาไปปลูกได้นะคะ
เอาเหรอ
ค่ะไอ้รากนี่ก็เราก็ตัดให้มันเป็นท่อนๆๆๆแล้วหมูผัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเอานี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปผัดสักแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็สุดท้ายก็เอานี่ใส่เข้าไปเหมือนผักชีอะค่ะโรยเข้าไปแล้วก็ผัดสัก
อ๋อ
สองวินาทีก็เอาออกมาได้เลย
อ๋อไม่ต้องให้มันสุกมาก พอกรอบๆโอเค
ค่ะไม่ ค่ะ แล้วแต่คนนะคะถ้าจะให้สุกมากเพศไทยความ
ขอบขอบคุณนะคะแม่ค้าน่ารักน่ารักค่ะไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณมากค่ะ นะ อย่าลืมเอาไปด้วยนะคะ
เออนี่เห็นไหม
<laughs>
ไม่ขับรถขึ้นมาแล้วนะ
เดี๋ยวไปส่งไม่รู้จะไปส่งที่ไหน
<laughs> ที่ร้านเนี้ยมีเยอะๆแต่เราไม่เคยกินนะ เออเห็ดฟานเห็ดฟาน อ๋อ
โลละ
อ๋อ สนใจไหม อืม ตัวหนึ่งเนาะ
ครับตัวไหนดีครับ
พ่อค้าเลือกให้หน่อยค่ะ อ่ะตัวนี้ สับให้ด้วยได้ไหมคะ แล้ว โอเค เมื่อวานกินที่ร้านเขาผัดขิงอร่อย
อ๋อ
ชา อ๋อ
ปลูกเองนะเนี่ย
ค่ะ
น้อยอะ
อ๋อยอดมักน้อย
ไอ้นี่หมากมัน
เออ ชอบซื้อผัก
ยอดไอ้นี่อ่ะ
อืม อันนี้เท่าไหร่สิบบาท
สิบบาทจ้าค่ะ
แล้วยอดมันเหรอ
ค่ะเหมือนกันค่ะ
เออ งั้นช่วยซื้อดีกว่าเอา
สวย
เอาอย่างละอย่างอย่างละอัน
วันไหนคะ
อันไหนก็ได้แม่ค้าเลือกมาเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาไปแกงเนาะ
ค่ะไปแกะ
นี่คือตลาดเช้าบ้านเทิดไทย อันนี้มาขายตั้งแต่กี่โมงเจ้า
ไอ้นี่ตั้งแต่เช้าค่ะตั้งแต่ที่สี่ที่ห้าค่ะ
โอ้เหรอ
ค่ะ
เราก็ว่าเรามาเช้าแล้วอยู่บ้านไม่เคยตื่นไปตลาดเช้า
ค่ะ ค่ะปลูกเองอะค่ะชาหวานหวานค่ะ
ชาหวานนี่หมายถึง
ค่ะ มันหวานนะคะมันจะมีชาขมกับชาหวาน
ใช่หญ้าหวานไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
เราดื่มเพื่ออะไร
ไอ้นี่ก็ไอ้คุณคุณแก่เขาชอบกินนะคะค่ะต้มน้ำอุ่นให้มันเลือดแล้วก็ใส่ใส่ชาลงไปเดี๋ยวน้ำมันจะออก
น้ำอุ่น อืม อืม
ค่ะน้ำมันจะออกสีเหลืองๆ
ปลูกเองเหรอคะ
ปลูกเอง
อ๋อเหรอ ถุงเท่าไหร่นี่
ค่ะ ยี่สิบบาท
มาช่วยซื้อดีกว่าซื้อหมด
อันนี้ทำเองหมดเลย
<laughs>
ค่ะปลูกเองค่ะ
ปลูกเอง เขาเรียกว่าชาหวานนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะชาหวานค่ะมาน้ำมันก็จะขมไอ้นี่มันหวานมันไม่ขม
มันหวาน แต่กินแล้วไม่เป็นเบาหวานนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
<laughs> ศาสนาพุทธเหมือนกัน
ค่ะ ตังค่ะค่ะ
<laughs> ไปไม่เป็น <laughs> คนทางนี้มันขายของเก่งเก่ง โอนเนาะ จักบาทคะ ทุกอย่างยี่สิบ คิดว่าของยายนั้นน่าสน อันนี้ตลาด
อันนี้ลูกไหนคะ
แล้วลูกไหน อ๋อ
อันนี้ลูกท้ออันนี้ลูกไหน อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้ร้อยยี่สิบ
อันนี้ทอง
อันนี้ลูกผัก อันนี้โลแปดสิบบาท อันนี้ผักหวานเลยแหละ ไม่ไม่ต้องไปอันนั้นมัน
อืม
ใช่ค่ะเอาอย่างนั้น
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แอปเปิลเหรอ
ยี่ ไม่ใช่แอปเปิลนะอันนี้พีช
อ๋อ ลูกพีช อืม ขายยังไงนี่ลูกพีชนี่
โลร้อยยี่สิบค่ะ
น่าสน
กิโลยี่สิบห้าไม่เอาสักหน่อยละคะ
เอา เดี๋ยวขอเดินดูก่อนค่ะ
เอาลำไยไหมเอาเงาะเงาะสามห้าลำไยยี่สิบห้า
ลูกพีช รากชู นี่ทางปลา อยากได้เผ็ดๆอันนี้นี่กะ มันต่างกันจะได้นี่เจ้าอันพริกแต่ละอันนี่ พริกค่ะพริก อยากขึ้นบนดอยต้องแซ่บแซ่บ แซ่บพริกหน่อย
อันนี้คู่ค่ะ คู่แล้วก็ สี อันนี้ไม่คู่ค่ะ
อ๋อ ขายจะได้เจ้า เอา
ถ้วยละยี่สิบค่ะ
เอายี่สิบบาท
เอาอันไหน
เอาที่คั่วแล้วดีกว่าคั่วแล้วนี่เราไปทำอะไรกินได้ถ้าถ้าถ้าที่ยังไม่คั่วนี่ไปตำน้ำพริก
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ อันนี้คู่นี่มัน อันใดก็ใส่ได้หลายอย่างอยู่ แต่ว่า อันนี้มันคู่นี่มันหวานกว่าเนาะ
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้คู่ค่ะ
อืม
คู่แล้ว
พริกคั่ว ซื้อพริก <laughs> มาบนดอยมาซื้อพริกนะซื้อพริกพริกหอม ยี่สิบบาท
บนดอย
ยังไม่เอา เออเหรอเหรอนี่ไงนี่ไงถั่วเน่าที่มีพริกแล้วนี่นะ
ค่ะ
นี่กี่บาทเจ้า
ลงเครื่องอันนี้สิบบาทค่ะ
เออ
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ
แล้วที่อันนี้เหรออันนี้อันนี้ตำแล้ว
อันนี้ตำแล้วธรรมดาค่ะ
สิบบาท
ค่ะ
อืม เปล่า นี่เราไปใส่ยังกิน
อัน อันนี้ไปใส่แกงใส่น้ำพริก
เนาะ โอเค
บางคนเขาก็ใส่เชื้อผักกาดด้วยแต่คนไทยใหญ่เนี่ยเขาไม่ชอบใส่
จ้ะ อ๋อ นี่อย่างนี้
อันนี้ยอดมะม่วงอ่ะเจ้า
อ๋อเหรอนี่อันนี้ข้าวต้ม
ข้าวต้มซาบาทค่ะ
ข้าวต้มมาอย่างนะ
ข้าวต้มสุดลิ้นโห
อ๋อ กี่บาทนี่เจ้า
สามสิบบาทเจ้า
สามสิบบาท นี่เขาเรียกว่าหมวกด้วยเนาะ นี่ชา นี่ยำ
อันนี้ไส้อั่วจีน
ไส้อั่วจีน
ครับ
อ๋อ
อันนี้หมู หมูหมัก
หมูหมัก แล้วกลมๆอันนี้ไข่
อันนั้นไข่ไข่เยี่ยวม้า แต่เป็นของทางพม่า
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า เราอยากกินอันเนี้ยอันนี้นี่ ชุดหนึ่ง กี่บาทคะ
สามสิบครับถ้วยละสามสิบ
สามสิบอืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะดองอยากซื้อดองเนี้ยดองนี่ขายยังไงคะ
เอ่อถ้วยละสิบบาทครับ
ถ้วยละสิบบาท
ครับผม
เอายี่สิบ อันนี้ล่ะหมูอันนี้ล่ะนี่เค็มไหมนี่หมูนี่
ไม่เค็มครับ
เขาเรียกหมูอะไรนะหมูน้ำค้าง
อ่าหมูน้ำค้างนี่ฝั่งนี้ครับอันนั้นจะเป็นไส้อั่วยูนานครับ
อืมไส้อั่วนี่ขายจะได้เจ้า
เอาโลสี่ร้อยครับ
อ๋อเอาไหม ชิ้น แล้วหมูนี่ละเจ้า
หมูนี่ราคาก็เหมือนกันครับ
สี่ร้อยเหมือนกัน
ครับผม
ลองไหม เอาไปทำอะไรคะเอาไปทอด
ทอด
ผัด
นึ่งต้มก็ได้
เอาเหรอ
ครับผม
นี่วางไว้ก่อน เอาไหมอันนี้อันนี้นี่ถ้าสองชิ้นนี่ถึงโลไหมนี่
อ่าต้องชั่งเอาครับต้องชั่งดู
เออต้องลองชั่งดูเนาะ ใช่เดี๋ยวจิตถือเองค่ะ
สามขีดครับ
กี่บาทนะ
ร้อยยี่สิบครับ
เออ แล้วอันนี้ล่ะนี่นี่ มันอันเล็กอันใหญ่เหรอ
อ่าครับผม มันมันแล้วแต่
อืม แล้วแต่ว่า เออช่างเอาหมูนี่ไหมหมูนี่หั่นขายแบ่งขายไหมหรือว่าขายเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
ส่วนมากนี่จะขายเป็นชิ้นนะครับ
อ๋อลองชั่งดูไหมว่าชิ้นหนึ่งเนี่ย ชิ้นเล็กๆดู
จะเอาชิ้นเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ ให้น้องเขาเลือกให้เลย
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ครับ นี่ยาว ใหญ่กว่านี้จะเอาสักชิ้นไหน นี่ประมาณสี่ขีดครับ ร้อยหกสิบ เอานี้
เราไปทำนี่เราไม่ต้องล้างแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องล้างแล้วเนาะหมูเนาะเอาไปทำกินได้เลยใช่ไหม อันนี้ข้าวฟืนข้าวฟืนอุ่น นี่เขาเรียกว่าข้าวฟืนอุ่น น่ากินน่ากิน อันนี้ทำมาจากถั่วเหรอคะถั่วเหลือง อันนี้ใส่อะไรใส่ตำตุ้มหมู อ๋อเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ซื้อนี่ไม่ใช่อุ่นใช่ไหมอันนี้ไม่อุ่นอ๋อนั่นเย็นอ๋อ <laughs> มีเย็นมีร้อนมีอุ่น นี่ข้าวฟืนเย็น ได้กิมจิ ได้แล้วค่ะ ไป เดี๋ยวถามดูก่อนอันนี้อันนี้มันเป็นเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวกินได้ใช่ไหมเขาเรียกว่า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับ
เออไหนดูหน่อยอยากกินอ่ะ
น้ำอยู่อยู่
น้ำใส่ยังไงมันใส่ยังไงอันนี้อันนี้เหรอ
เนี่ยครับ
อ๋อจะกินอ่ะแม่กินหน่อยได้ไหม จิจะกินอ่ะ
อ่า กินที่ไหน
นั่งกินนี่ไงยืนอยู่นี่ไงกินที่นี่ได้เลยมันก่อ
นี่ค่ะ
ไส้กรอก ส่วนมากก็จะเป็นกิมจิ
เออ ฉันก็อะไรแบบนี้หมดอ่ะ
อ๋อ หมู
เอาสองโลค่ะ ถ้าที่ปอกแล้วมันเราแบบ ที่ปอกแล้วเราแบบ
อ๋อสองบาท
เอาแบบ ยายยายเลือกให้หน่อย
เออเออเออเล่นเล่นเล่นคนเดียวนะ
เลือกเองเลย เอาสวยๆนะคะ
เออ
สวยๆเหมือนแม่ค้านั่นแหละ
เออ
แม่ค้าน่ารัก ลูกครับ เขาเรียกว่าลูกอะไรลูกพับ
เป็นลูกค้า
ลูกพับ เราไปรับที่ไหนมาหรือว่ายายปลูกเอง
อันนี้เป็นราชจังไทยอันนี้พี่โนส่งขึ้นมาฮะ
อ๋อเชียงใหม่เลยเหรอ สิบบาทเนาะ ต้องอันนี้หก สิบโลละสามสิบ
เออ
ไปไหมขอบคุณค่ะ อ่ะเหมา สนุกดีกว่า
ตัวจับป่า
ใครจะได้เจ้า
ตัวละสองบาทเจ้า ตัวใหญ่ห้าบาทเจ้า
อ่า อ่า
เอาตัวน้อย เอาตัว
ต่อตัวน้อย ปลาท่องโก ถ้าตรงไหน
อันนี้มาช้อปปิ้ง
ที่ตลาดเทิดไทย ได้ของเยอะเลย ไปค่ะ เอฟ ซี